อารมณ์ไม่ดีอะเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล คนละคนละที่แล้วครับ
ผมโทรไปที่ร้านแก๊กสุภาชัยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ โทรผิดแล้วครับ
เรานี่เบอร์ใครอะฮะ
อืม ไม่รู้จักกันหรอกครับ
อ้าวตอนนี้ผมสั่งแก๊กไปเมื่อไหร่ผมจะไล่แก๊กก็ต้องมาเปิดล้างจกตองตีเสียงไม่ไล่แก๊กเลยอ่ะจะทำยังไงเลียฮะ
ตอนนี้ผมไม่รู้นะครับ โทรผิดเบอร์แล้วครับ
ไม่รู้หลายยังไงอ้วต้องการแก๊กอ่ะอ้วสั่งทางล้างลึกไปอ่ะล้างลึกไม่ส่งให้อ้วเนี่ยมันผิดกฎหมายทางอาญามาตราสามสองสี่หน้าที่สิบหกบางทักที่แปลกนะที่เขาบอกว่าหลอกลวงผู้บริโภคของปาเทคชักนะมันสามารถลงจากเข้าตารางได้นะ
ตามใจนะครับ คุณโทรผิดแล้วครับ
ไม่ไล่โทรผิดนะนี่ใช่เบอร์ศูนย์แปดห้าหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดเก้าหกเปี่ยว
ใช่ครับ แต่คนที่โทรมาคุณโทรผิดนะครับ
และนี่เบอร์ของใคร
คุณจะทราบไปทำไมครับ
เอ ก็อยากไล่แก๊ก
ก็ผมไม่ใช่ร้านแก๊สครับ
แล้วคุณเป็นล้างอะไร
ไม่ใช่ร้านอะไรครับ เป็นคนธรรมดาครับ
เป็นคงทางดาทำงานที่ไหน
ไม่ได้ทำงานครับ ผมอยู่บ้านกำลังนอนอยู่ครับ
อ๋อจะบอกว่าอ้วโทรไปรบกวนลือใช่ไหม
ครับผม
งั้นอ้วขอโทษแล้วกังอ้ววางไล่ไหม
ครับผม
สวัสดี